จัดชุดเพลินโปรมาให้ลูกค้าหน่อย นี่ เรียกแก๊ปแล้วรีบถ่ายก่อนนะฮะ โอ้คุณพ่อเล่นชุดรอกเพนนะคะ ส่วนคุณลูกเล่นชุดรอก V-Bass Ethereum Silver โคตรหล่อโคตรเข้านะคะ กับชุดสปินสายบึก นักรบงบน้อยก็จัดได้ นี่ พร้อมสอยทุกน่านน้ำนะคะ คันไพโอเนียแม่โขง Big Catfish นะคะนี่จริงๆได้ยินคำว่าแม่โขงตอนแรกนี่แบบโหโซดามาเลยนะคะ แค่ชื่อก็เมาแล้วนะ ไกด์ฟูจินะคะ รีซีทฟูจิแต่งเต็มเข้มดุดันนะคะนี่แถมแหวนล็อกสองชั้นนะคะกันรีซีทคลายนะคะ แต่งด้ามมาอย่างเท่นะคะ ท้ายอลูสีทองนะคะ มาพร้อมตัวครอบให้อ่าปักอัด ปักเข่าอ่าปักหน้าขาไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บนะคะ ความยาว ห้าจุดห้า ฟุตท่อนเดียวนะคะ weight สายอยู่ ห้าสิบขีดร้อยปอนด์นะคะ max เหยื่อ jig อยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ น้ำหนักไม่เยอะนะคะ พี อี เท่ากับ พี อี ห้าขีดแปดนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มาทั้ง bait แล้วก็ spinning นะ ความยาวเดียวกัน weight เดียวกันนะคะ จัดราคาโปรนะคะ คันเบ็ดนะ จัดโปรจาก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียงคันละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันเนี้ย ลูกค้าให้โจทย์มาว่าผมจะเอาไปตกบึงสำราญครับ แล้วก็ลงทะเลด้วยอ่าแต่จะไปกับลูกก็เลยขออีกชุดหนึ่งให้ลูกด้วยนะคะ เราก็ต้องไม่พลาดนะคะ กับการประกบคู่กับรอก V-Bass Ethereum Silver นะคะ สีกัน smoke อย่างหล่อน็อตแต่งแขนเกลียวมาให้แบบเท่ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น เบอร์ หกพัน นะคะกิ๊กเสียงแบบ ดังๆแบบนี้อ่าตกปลาไซส์ สี่สิบถึงหกสิบ กิโล แปดสิบ กิโลหายห่วงนะคะ ตัวนี้นะคะมีซีลกันน้ำเข้าถึง สี่ จุดนะคะ body แข็ง สาม เอ็กซ์ นะคะ body แข็ง สาม เอ็กซ์ นะคะ สีกัน smoke นะคะโคตรหล่อกิ๊กเสียงแบบถ้วย ลูกปืนสแตนเลส เก้าบวกหนึ่ง ตลับนะคะ เบรกสูงถึง สิบแปด กิโล ประกบคู่กับคันเบ็ดปุ๊บ จัดโปรแถมสายเอ็นให้ด้วยนะคะ เจ้าชุดนี้ขอเรียกเขาว่าเจ้าชุดนักรบงบน้อยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปงานทะเลก็ได้ ไปงานตกปลาบึกก็ไหวนะคะ ราคาจัดโปรนะคะ คันพร้อมรอกแถมสายเอ็นพร้อมจัดส่งอยู่ที่ชุดละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โคตรหล่ออ่า มาถึงกับชุดคุณพ่อกันบ้างนะคะนี่ชุดรอกเพนนะคะ Penn Pursuit ห้านะคะ ตัวล่าสุดนะคะ ใส่แขน ใส่น็อตแต่งมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ จากบริษัทเลยนี่ โคตรหล่อ แล้วกล่องรุ่นใหม่เขาโคตรเท่ ใหญ่เบิ้ม ใหญ่เบิ้ม แถมเอ็นให้เหมือนกันนะคะ เบรก เอช ที ร้อยนะคะ แหมกิ๊กเสียงแบบ ลั่นๆเหมือนกันนะคะ ลั่นๆเหมือนกัน มีซีลกันน้ำเข้าให้แน่นอนนะคะ แล้วข้อสำคัญคือตัวใหม่นะคะ ออกแบบฝังที่เกี่ยวเอ็นไว้ให้ที่ spool เลยนะคะ เป็นรูปสายฟ้าลาย Kevlar โคตรหล่อ น็อปเป็นแบบกลมนะคะตีตาแบรนด์เพนมาให้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ พร้อมรบทุกน่านน้ำนะคะ กับ Penn Pursuit เบอร์หกพันนะคะอ่าเมื่อกี้มีถ่ายคลิปประกบกับเบอร์แปดพันให้ด้วยเผื่อใครอยากเพิ่มไซส์นะคะ up size ได้นะคะ ผ้าเบรก เอช ที ร้อยนะคะ body แข็ง สาม เอ็กซ์ เหมือนกันนะคะลูกปืนสแตนเลสของเพนนะคะสี่บวกหนึ่งตลับกันน้ำเค็มนะคะ พร้อมซีลกันน้ำเข้ารอบเกียร์ ห้าจุดหก ต่อหนึ่งนะคะโอ้กำลังเบรกสูงถึง เก้า กิโลนะคะแต่ว่ามันได้ผ้าเบรก เอช ที ร้อยของเพนนะคะ งานทะเลหายห่วง ออกแบบมาเพื่อเล่นงานใหญ่อยู่แล้วนะคะอ้าวลื่นๆ เสียงลั่นๆ จัดโปรนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ เจ้าชุดเทิร์นโปรนะคะ คู่รอกเบอร์ หกพัน ของเพนนะ จัดโปรอยู่ที่เจ้าชุดเทิร์นโปรนะคะ คัน ไพโอเนียแม่โขงนะคะ คู่กับเจ้ารอก Penn Pursuit Five เบอร์ หกพัน นะคะ แถมเอ็นพร้อมจัดส่งนะคะ ครบชุดพร้อมรบในงบอยู่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใครที่อยากเปลี่ยนเป็นรอกเบอร์ แปดพัน ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เพิ่มร้อยเดียวเป็น สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โอ้โห คลิปเดียวขายทุกอย่างนะคะ อัปเดตหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะคะ เป็นรอกนะคะสองค่ายดังนะคะ คันเบ็ดก็มาทั้ง spin แล้วก็ bait นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ เห็นซองเหลือง ๆ แบบนี้ รอกันมานานนะคะ bait กับ spinning มาแล้วนะคะ จัดราคาโปรนะคะอ้าวทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันเบ็ดจัดโปรนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนรอก V-Back Intellium Silver นะคะ เบอร์ หกพัน อยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนรอก Penn Pursuit Five เบอร์ หกพัน นะคะ อยู่เพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อครบชุดมันจะมีค่าส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ คันเบ็ดใส่ท่อ พี วี ซี ให้อย่างดีนะคะ พร้อมจะส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย บาท รอกอีก ห้าสิบ บาทนะคะ เท่ากับว่าทางร้านแถมสายเอ็นให้ด้วยนะคะ ม้วนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พร้อมรบกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว